อันยองสวัสดีครับทุกคน วันนี้โอปป้าจะพาทัวร์เมืองเปเฮราบอดค่ารถเซาบัตครับผม โอปป้าจะบอกว่าบรรยากาศที่ภาคเหนือดีดีภาคอื่นอากาศหนาวไหมครับ ตามสเต็ปของโอปป้ามาเดินซื้อผักในตลาด ไปให้คุณแฟนทำอาหารเหมือนเดิมผักไทยหากำเสาบัตเสาบัตทุกทุกนี่ไง Amazing อีกแล้ว ใครมาเที่ยวประเทศไทยต้องกินแตงโมบัน ที่เกาหลีทุกคนรู้ไหม แตงโมลุงละเจ็ดร้อยแปดร้อยเลยนะ สีสันหน้าตาใช้ได้ กินไปเลยลอยรู้ แตงโมก็ว่าลูกใหญ่เร็ว มาเจอถั่วพลูใหญ่เข้าไปอีก นึกว่าผักยากถั่วพลูออร์แกนิกนี้ก็ได้มาจากสวนคุณป้าข้างบ้านเหมือนเดิมเมนูวันนี้ขอนำเสนอยำหมูยอห่อใบกล้วยนานาจะห่ออะไรเยอะแยะเสียดายใบกล้วยจังเลยแต่ดมดูแล้วหอมหอมน้ำลายโอปป้าไหลเลย วันนี้จะยำใส่ถั่วพลูด้วยนะ โอปป้าชอบกินมากเลยยำสูตรนี้โอปป้าขอตั้งชื่อว่า กินทันทีขี้ทันควันแต่อย่าให้แฟนโอปป้ารู้นะ มันจะด่าโอปป้าเอาว้าวพื้นไหนก็บ่ได้ เดี๋ยวจะบ่ได้กินอาหารแซ่บๆเหมือนคนอื่นเขายำหมูยอวันนี้โอปป้าขอใส่มาม่าไปด้วยเนาะยันกินบ่อิ่มนำหมูยอกับถั่วพลูไปลวกด้วยนะจ๊ะ มาถึงวิธีทำน้ำยำ ใส่น้ำเชื่อมน้ำปลา น้ำตาลผงชูรสรสดีเยอะน้ำปลานิดนึง ตามด้วยพริกสีแดงสดๆ โคเรโคเรให้มันเข้ากัน ใส่ส่วนผสมต่างๆลงไป โอ้โห น่ากินบ่หิวข้าวบ่เป็นตาแซ่บบักคักเลย Let's go ชน eating
โอปป้าพากิน เมนูวันนี้ยำหมูยอใส่น้ำปลาร้าแซ่บๆโอ้โห รสชาติจัดจานสะใจโอปป้ามากเลย ว้าเป็นตาแซ่บคักเลยคำเล็กคำโตโตเข้าปากโอปป้าไปเลยว้าแซ่บมากแซ่บปังแม่ตามด้วยหมูยออร่อยมากหมูยอแล้วก็ถั่วพลูหมูยอนี่หอมใบตองโอปป้าชอบชอบอืมทำไมอาหารไทยอร่อยแบบนี้ Amazing Thailand 맛있어요 맛있어ยำใส่น้ำปลาร้าแบบนี้อร่อยพ่อแม่พี่น้องเอ๋ย กินใช้ช้อนไปเลยจ้าอืมนี่แต่นี่ อืม หอมหอมนัวนัวใช่เลย หมูยอสองสามชิ้น จุ่มจุ่มน้ำปลาแบบนี้ อืมเผ็ดก็เผ็ด นัวก็นัว อันนี้คนไทยเรียกว่าแซ่บ อืม วันนี้ใส่มาม่าอันนี้มันเข้ากันอร่อย มาม่ากินน้ำปลาร้ามันแซ่บ อืม โอ้ โอ้ยเค็ม <laughs> เนี่ยดูสิน้องปลาร้องไห้อยู่ ทำไมร้องไห้ เผ็ดหรอไม่ใช่ เพราะว่าเจ็บตา โอ้อืม โอ้อร่อย นี่อืมมามาครับหมูยอ ถั่วพลูด้วย คนไทยชอบกินยำโอปป้าเกาหลีก็ชอบกินยำเด้อ อ๋อเผ็ดเผ็ด อืม ถ้าไม่เผ็ดไม่ใช่อาหารไทยเลย เนาะ ซอยคอยเน่ซอยคอยเน่ เผ็ดเผ็ด พอเร็วพอเร็ว กินแบบหอมปากหอมคอ อร่อยบ่